ครับสวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเดี๋ยวมาดู การยกล่องมันครับ ที่มีตัวรูปด้านหลังนะ LC 708ครับ SP อันนี้โอ้ยยกล่องได้สวยมากเลยตรงดิ่งเลย อันนี้ข้างบนนี่ตัวรูปนะ รูป มันจะตรงมากเลยนะ สวยมากครับ ใครไปดัดแปลงก็ได้ครับ ใช้เหล็กเหมือนตัวที รูปด้านบนครับ แล้วเวลาเสียบจะเสียบง่าย สุดยอดฝีมือ ตรงดิ้งเลยครับ เหมือนเอาเชือก ขึงแล้วก็ <laughs> วิ่งตามครับ ยกได้สวยมาก เห็นไหม ตัดยอดเขาเรียกว่าตัดยอดครับ ไม่ให้มันแหลม ใช้ท่อแฝดครับดูเวลาเขา วิ่งนะ ตรงดิ้งเลย บางคนก็เอาโซ่ครับ รูปด้านบน อันนี้ใช้เหล็กกล่องครับเป็นตัวทีแล้วก็ รูปด้านบนครับ แต่งกระจกได้สวยมาก <laughs> ใจมันรักครับ ท่อแฝดครับ สวยมากเลยนะตรงยกได้สุดยอดมาก โอ้ ยอดเลยอ่ะ ฝีมือมาก 4708 L ตระกูล L ครับ นี่ตัว T ครับ ใช้เหล็กกล่อง ขนาด2 นิ้ว โอ้ยกได้สวยเลยนะ ความลึ เขาอยู่ประมาณ 40 เซนครับ